สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินเข้าไม่มีวันหยุด สามราศี นานถึง หก เดือนเต็ม คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดดวงของ สาม ราศีที่จะกล่าวถึงในคลิปนี้ค่ะ มีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐีป้ายแดง พอก้าวเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดวงชะตาของหลายท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เนื่องมาจากเกิดการโยกย้ายของดวงดาว ทั้งเล็กและใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งสามราศีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่เรียกได้ว่าดวงจะเปลี่ยนเป็นดวงดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินที่บอกได้เลยว่า ครึ่งปีหลังนี้มีเกณฑ์รับทรัพย์จัดเต็ม มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีป้ายแดง รวยจัดหนัก รับทรัพย์จัดเต็มกันไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาร่วมลุ้นกันเลยนะคะ ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีมีน ชาวราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ชาวราศีมีนจะสามารถหารายได้เข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆ ไม่มีสะดุด อาจจะรู้สึกเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ก็จะได้รับทรัพย์อย่างดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ แถมยังมีโอกาสได้รายได้มากขึ้น จากการทำงานใหม่ๆ หน้าที่ใหม่ๆ หรือว่าคนที่ทำการค้าการขาย อาจจะมีการขายสินค้า หรือว่าบริการใหม่ๆ ที่จะเป็นแหล่งสร้างรายได้ใหม่ๆ ในช่วงครึ่งปีหลังอีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าชาวราศีมีน ยิ่งขยันยิ่งรวยแน่นอนนะคะ มาถึงราศีที่สองกันบ้างค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ปกติเป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินเป็น เป็นคนขยันหาเงินมากๆ ช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็เลยจะมีเรื่องในโชคดีในเรื่องของการงานค่ะ ได้รับทรัพย์จากงาน แถมนอกจากรายได้ที่จะเทเข้ากระเป๋าที่ได้จากการทำงานแล้ว ชาวราศีตุลยังมีดวงที่จะได้รับลาภที่มาแบบฟลุกๆและชาวราศีตุลท่านไหนที่ชอบทำบุญ คราวนี้ก็จะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่แบบคาดไม่ถึงด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะคะ การเงินไม่ได้ปัง แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะคะ ถือว่าไปได้เรื่อยๆ แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลัง มีเกณฑ์จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา มีโอกาสร่ำรวย เรียกว่าดวงดีสวนกระแสกันเลยทีเดียว มีโอกาสได้รายได้มากขึ้นจากการทำงานใหม่ๆ หน้าที่ใหม่ หรือว่าใครทำการค้าการขายก็จะได้กำไรเยอะขึ้น ขายดีมากขึ้น บอกเลยว่ายิ่งใครเป็นสายมูแล้วก็จะยิ่งปังเข้าไปอีกค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง สามราศี เงินเข้าไม่มีวันหยุดนานถึง หก เดือนเต็มกันเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ